วันนี้เราก็จะมาอัดคลิปเนาะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะ เป็นวันลอยกระทงซะซะด้วยแล้วก็ทีนี้ตอนกลางคืนเนี่ย เราก็จะไป ไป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 ลอยกระทง ก็เลยมาอัดคลิปก่อนนะ เฮ้ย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 ทำไมมันเดินเองอะเอิมในสวนเราล่ะเนี่ย อ๋อสวนเราอยู่นี่ เฮ้ย แมงมุมอันใหญ่มาก ทำไมต้นผลเราใหญ่จังเลย แล้วก็ดูนี่ด้วยนะ ว้าว ว้าว อันนี้คือเราตอนแรกเราก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่า มันคือของเรา แต่ว่าที่เราได้ขนาดนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหม ตอนแรกมันจะอันน้อยมาก มันถ้าเกิดแบบว่าไม่ได้ทำอะไรเลยก็จะอันเท่าแบบเนี้ย Amber Lily จะอันเท่า Amber Lily ตอนแรกใช่ไหม ถ้าไม่ได้ทำอะไร แต่ว่าที่คือที่มันได้แบบนี้เพราะว่าเราอัด sprinkle ไป คือถ้าเกิดอัดทุก sprinkle เลยใช่ไหม มันจะใหญ่มากๆ แต่ว่านี่ไม่ได้ติดสถานะแต่ว่าหนักมากอยู่นะ แล้วก็ เนี่ยคือเราใช้อันนี้สองอัน แล้วมันไม่มีอันนี้ไงเราก็เลยไม่ซื้อแต่ว่ามันมีแล้วเราก็ซื้อเลย เราใช้อันนี้ อันเนี้ย อันที่ อันธรรมดาแล้วก็ sprinkle อันนี้อะเอาไม่ใช่ดิ อันที่ใหญ่สุดเลย มันจะมีอันใหญ่สุดใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่อันนี้นะ เราไม่มีเงิน แต่ว่าอันที่เราใช้เนี่ยก็คือ อันนี้อะนะไม่หมายถึงอันนี้ อันนี้ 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 ใช้แค่สองอันนี้ ใหญ่เบิ่มอือเพื่อนเราเข้ามา เพื่อนเราชื่อพีมเนาะ ใหญ่มาก เรารู้แหละ อันนี้คือไอ้พีม มันอวดเราที่โรงเรียนเนาะไว้ให้ด้วยแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นเพื่อนเรา นะ ไอ้พีม เอาไปโชว์หน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้นอันนี้เหรอ โอ้ my god ซื้อมาสองต้นเลยอะ เอาอันนี้ไปอวดหน่อย แต่ว่าไม่อยากอวดอะ ก็เบอร์ของมันมันใหญ่กว่า เดี๋ยวมันมาอวดกลับหรอก นี่ เห็นไหมใหญ่ ฉันก็ใหญ่ไม่แพ้กันนะจ๊ะ นะจ๊ะ พีมนะจ๊ะนะโอ้โหโห thank you thank you thank you ให้อะไรตอบแทนดี ให้อะไรตอบแทนดีเนาะ เอาอันเล็กสุดเลยนะ อะไรอีกเนี่ย ยกเลิกดีกว่าไม่รับแอดนะ เราไม่ค่อยชอบครับ Thank you, thank you, thank you, thank you พิม I I thank you you I thank you ฮะ ฮะ อืมพอก็ได้ นี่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  ฮ่าฮ่าฮ่า มันไม่น่าให้ มันเอามาโชว์เฉยๆมั้ง นะ ถ้ามันให้เนี่ยก็คือ โอ้ thank you thank you thank you อืมแต่ว่า อันนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ต้องไปลอยกระทงต่อ ก็ว้าว ว้าว อันนี้เราไม่ได้อัด แต่ทำไม มันถึงใหญ่ขนาดนี้ คือ ทำไม เมื่อก่อนไม่เล่น Grow a Garden ไม่ ไม่ได้ชอบเล่น ชอบเล่นมากๆ แล้วก็จะทำให้ใหญ่ ตั้งใจจะทำก็คือไม่ได้เลย แต่พอตอนเนี้ยเราไม่อยากเล่นแล้ว แล้วก็อยากลองกลับมาเล่น มันกลับโชคดีให้เรา เฉยเลย ช่วงนี้ไม่ติด Grow a Garden ติดเก้าเก้าคืน เราก็จะรอให้อันนี้มันได้นะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ เราก็ต้องไปหาของที่ดีๆใช้ก่อน นี่มีอันนี้ด้วยเหรอ อยากได้แมงปอแต่ไม่มี Robux Robux เฮ้ย เอ้ยใหญ่จัง ใหญ่จังเลย โอ้ตาดูสวนเรา มันน้อยอันโหยแสบตา แสบตา มันมาอวดเราที่โรงเรียนเลยนะคะ ไหนไม่มีอะไรมาขายเลยวันนี้ อืม ไม่เห็นมาขายเลย ฉันจะซื้อหน่อยเนี่ย นานๆที่ฉันจะมาเนี่ย โอ้ my god ทำไมมันช่างใหญ่สู้นี่ พรีม แกรวยมาจากไหน คุณพีม คุณรวยมาจากไหน คุณรวยมาจากไหน ฉันอยากรู้ว่าคุณรวยมาจากไหน <coughs> เออ คอแหบ คอแหก คอแหก อืม แล้วเนี่ยเนี่ย ไปปูอู้อันนี้ยังไม่ได้ ได้มาหลายวันแล้วนะ <laughs> หนึ่งชั่วโมงเหรอ นี่ เท่ากับสองชั่วโมงเลยนะเนี่ยที่มันให้มา เอิ่ม โคโค่โคโค่ซัม อืมโอ้ โอ้ย ทำไมมัน โอ้ย โอ้ย มองไม่เห็น มองไม่เห็น มันใหญ่เกือบครึ่งส่วนตรงนี้เลยนะ มันใหญ่เกือบครึ่งส่วนเราตรงนี้เลย อีกครึ่งหนึ่งก็คือ Oh my gosh วีเราไม่แล้วเราก็ไม่น่าเด็ดมาสักด้วยดิ เราจะใช้เอ่มเมล็ดอะไรที่เราได้มาใหม่ เอ่มไม่ใช่นี้สิ ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องเลื่อนหาซิยูนี่นี่โออูเออมีนี้ด้วย แล้วก็แวมไพร์นี้เราตุนไว้เนาะ มีนี่ด้วย Golden Coco Amber Lily Coconut ไปขายให้หมดดีกว่าไหม มันจะได้ไม่รุงรารุมันจะได้ไม่ฮารุงฮารัง ไม่ให้ ไม่นารานะ นารา นารา คนใต้นะจ๊ะ คนใต้นะ ไม่ใช่คนกลาง แต่ที่พูดกลางเนี่ยก็คือ ก็ใช้พูดกับท่านผู้ชมเนาะ ว้าว เฮ้ยรวยเนาะ แต่ว่าด้านล่างของเราเนี่ย ด้านล่างตรงนี้มันไม่เพิ่มเลย สองศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ คิว เอ ไม่รู้เท่าไหร่ Oh my god เฮ้ย ทำไมมันใหญ่แบบนี้วิอิจฉาเราได้ที่โหลเราได้ที่โหลไง เห็นไหม ว่าแล้วว่าเราได้ที่โหลทำไมมันได้ คิว อี แล้วทำไมมันเหมือนได้เยอะแฮะ มันได้ คิว เอ เท่าเราไม่ใช่เหรอฮะแล้วก็เพื่อนเราขอมานะก็คือฝันเขาขอมาว่า เธออัดคลิปเกา Grow a Garden ให้ดูหน่อยได้ไหม พูดแบบนี้ถ้าไม่เชื่อก็จัดให้เนาะ นี่ฉันจะอวดแก ฉันจะอวดเธอ ฝันเธอมีแบบนี้หรือเปล่า <laughs> เราไม่ขี้อวดเนาะ แต่อวดไปเยอะเลย ไม่ขี้อวด เราไม่ได้ขี้อวด แต่เราอวดเยอะคือเฉยๆ เราไม่ได้ขี้อวด แต่เราแค่ชอบอวดเพื่อนเพื่อแค่นี้เองเข้าใจมะ เอานี่ออกดีกว่า เราเอาต้นไหนออกมันก็ไม่มีปัญหา เอาต้นมะม่วงสักต้นออกดิ อืม เอาเนี้ยออกเลยอม อันนี้ไม่เอานะ อืมเราก็จะใช้นี้ อืม ย้ายมันมาตรง ตรงนี้ อืม วางไปเลย โอเค วางไว้แบบนี้ ค่อยดีหน่อย เก็บ เราจะไม่ปลูก ผลสตรอเบอรี่ตรงนี้แล้วนะ แล้วก็เราก็จะไม่ย้ายด้วย เราไม่ค่อยชอบปลูกอะไรแล้วก็ย้ายบ่อยๆ เราก็จะจัดการเลย จัดการ จัดการ อืม อืม บางคนอาจจะแบบว่าเพื่อนเราใช่ไหมมาดูใช่ไหม แล้วก็บอกวิเธอทำแบบนี้เธอไม่กลัวรวยหรอ ทุกผลที่เราซื้อมาเนี่ย ใช้อันนี้ไปใช่ไหม รวยอ่ะ เฮงเฮงรวยรวยฮะเฮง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 รวยรวย อู้ อันนี้ใช้ได้อยู่นะ ปักไปสองอันก็พอละมั้ง ปักไปใกล้ๆผลที่เราปลูกไป นี่ที่เราไม่เก็บเพราะเราให้มันติดสถานะแม่คอน เมเม่เมเม่เข้าตามแม่มาพิมพ์ออกแล้วเหรอ เอาพิมพ์ออกแล้ว หุยไม่ให้อะไรเลยนะ เมมี่ เดี๋ยวเราเอาไปให้เมมี่ดูก่อน ใหญ่พอไหม ถามบอกว่า ของเราใหญ่พอไหมไม่ให้ ไม่เอาด้วย อันนี้มันก็ชอบเอาของเรา ก็เบอร์ของเรามันได้ วีและคูณอยากได้อ่ะ แล้วยังจะมีและคูณอีกตัวอีกขอบอกว่า พิมพ์บอกว่า เอ๊ะ เอ๊ะ มันใช่สวนเพื่อนเราไม่ใช่อ่ะ แต่ว่า มีตั้งหลายตัว In love in love อ่ะทุยทำไมมันได้เยอะขนาดนี้นะ คิดว่าเป็นมิมี่นะเนี่ย <coughs> แต่มิมี่ออกแล้วดิ ค้าง โอ้ย เอิ่ม อืม อืม มันค้างอะ โอ้ย อืม วาบเลย อืมหืมออกแล้วกันเนาะ ก็แค่นี้แหละ บ๊ายบาย <coughs>